นี่คือข้อความที่คุณขอแบบคงเดิมทั้งหมด เพื่อใช้สำหรับเสียงอ่าน โดยไม่มีการแก้ไขหรืออธิบายเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้น คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าโยเกิร์ตที่เรากินอยู่ทุกวันนั้น มันดีต่อร่างกายจริงหรือเปล่า ทุกเช้า หลายคนเปิดตู้เย็น หยิบโยเกิร์ตถ้วยเล็กรสหวานหอม แล้วบอกตัวเองว่า วันนี้ฉันได้ดูแลสุขภาพแล้ว มันเป็นภาพที่คุ้นตาในหลายบ้าน คนรุ่นเราเชื่อมาตลอดว่าโยเกิร์ตคืออาหารมหัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยจุลินทรีย์ดี ที่จะเข้าไปช่วยล้างลำไส้ลำไส้ทำให้ขับถ่ายดี และเสริมภูมิคุ้มกัน แต่หมอบอกเลยค่ะ ว่าความจริงนั้นไม่ได้ง่ายแบบที่เราคิดเลย เพราะจุลินทรีย์ที่อยู่ในโยเกิร์ตส่วนใหญ่ มันไม่สามารถรอดชีวิตไปถึงลำไส้ได้เลยนะคะ ใช่ค่ะ ฟังดูอาจจะน่าตกใจ แต่เมื่อโยเกิร์ตผ่านกระเพาะอาหารที่มีกรดแรงแน่น จุลินทรีย์เหล่านั้นก็ตายไปก่อน ที่จะได้ทำหน้าที่ดีๆ ที่เราหวังไว้ เหมือนกับการส่งทหารไปออกรบ แต่ยังไม่ทันถึงสนามรบก็ล้มหมดเสียก่อน หมอหลายท่านจึงเริ่มตั้งคำถามว่า ถ้าอย่างนั้นโยเกิร์ตแบบไหนกันแน่ ที่ร่างกายเราต้องการจริงๆ คำตอบนี้อาจจะไม่ใช่โยเกิร์ตรสผลไม้ที่ขายอยู่ตามร้านสะดวกซื้อ หรือหรือโยเกิร์ตที่มีน้ำตาลสูงและกลิ่นหอมเทียมมเพราะสิ่งเหล่านั้นอาจให้ความอร่อยชั่วคราว แต่ไม่ได้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพภายในของเราอย่างแท้จริง ลองคิดดูสิคะ สมัยก่อนตอนเรายังเด็กๆ เวลากินโยเกิร์ตหรือนมเปรี้ยวหมักเอง จากบ้านมันจะมีรสเปรี้ยวธรรมชาติ เนื้อไม่ข้นมาก และไม่หวานจัดนั่นแหละค่ะ คือโยเกิร์ตแท้ที่เกิดจากการหมักธรรมชาติ มีจุลินทรีย์หลากหลายสายพันธุ์ที่มีชีวิตจริง และสามารถเข้าไปตุ้นให้ระบบลำไส้ของเราทำงานได้อย่างมีสมดุลร่างกายเรา โดยเฉพาะเมื่ออายุเพิ่มขึ้นทุกปี ระบบย่อยอาหารก็ทำงานช้าลง การดูแลลำไส้จึงไม่ใช่เรื่องเล็กๆอีกต่อไป หมออยากชวนให้เราได้รู้ว่าไม่ใช่โยเกิร์ตทุกถ้วยที่มีประโยชน์เหมือนกัน บางชนิดอาจให้รสอร่อย แต่ไม่ได้ให้สุขภาพดีอย่างที่คิด วันนี้หมอจะพาไปเปิดความจริงเบื้องหลังโยเกิร์ตว่าแท้จริงแล้ว เราควรเลือกแบบแนะแบบไหน ถึงจะได้ประโยชน์จริงๆ จากธรรมชาติ และช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงจากภายในอย่างแท้ จริงค่ะ เพราะบางครั้งคำตอบที่ดีที่สุด อาจอยู่ในสิ่งเรียบง่ายที่เรามองข้ามมานานก็ได้ค่ะ เมื่อพูดถึงโยเกิร์ตหลายคนอาจคิดถึงถ้วยเล็กแกงที่วางเรียงอยู่ในตู้แช่ของร้านสะดวกซื้อ รสชาติหวานหอมเปรี้ยวนิดๆเย็นชื่น หลายคนกินเป็นประจำหลังอาหาร หรือบางคนก็กินแทนมื้อเช้า เพราะเชื่อว่าเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ มีจุลินทรีย์ดีที่ช่วย ให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นและลำไส้แข็งแรง แต่ความจริงแล้วร่างกายของเราซับซ้อนกว่านั้นมากค่ะ และโยเกิร์ตที่เรากินอยู่ทุกวันนี้ ไม่ได้ทำงานแบบที่เราคิดเลย จุลินทรีย์ในโยเกิร์ตที่เราพบในตลาดส่วนใหญ่ไม่ได้มีหน้าที่ เข้าไปสร้างอาณาจักรกันใหม่ ในลำไส้อย่างที่โฆษณามักบอกเอาไว้ หมอบอกเลยค่ะ ว่ามันไม่ได้ง่ายแบบนั้น เพราะระบบทางเดินอาหารของเรามีกรดในกระเพาะที่แรงมาก เมื่อโยเกิร์ตเข้าสู่กระเพาะจุลินทรีย์ ส่วนหนึ่งก็ตายลงไปทันที เหลือรอดเพียงจำนวนน้อยนิดที่จะเดินทางต่อไปยังลำไส้ แต่ถึงแม้มันจะมีจุลินทรีย์รอดเพียงเล็กน้อย หน้าที่ของมันก็ยังสำคัญอยู่นะคะ เพราะมันไม่ได้มาสร้างบ้านใหม่ แต่มันมาช่วยปลุกบ้านเก่าให้กลับมาทำงานได้ดีอีกครั้ง หมอเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆเหมือนกับหมู่บ้านเล็กใจในชนบทที่มีคนอาศัยอยู่แต่เงียบเหงา ไม่มีใครทำงาน ไม่มีใครดูแลสวนหรือรดน้ำต้นไม้ จนวันหนึ่ง มีคนแปลกหน้ามาเยี่ยมหมู่บ้าน นั้นก็เริ่มคึกคัก ชาวบ้านเริ่มกลับมาทำงานทำความสะอาดจัดระเบียบใหม่ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่จุลินทรีย์ในโยเกิร์ตทำให้ร่างกายเรามันไม่ได้มาสร้างอะไรใหม่ แต่มาช่วยปลุกระบบที่มีอยู่ให้กลับมาทำงานได้ดีอีกครั้ง แต่ปัญหาคือโยเกิร์ตที่เรากินกันส่วนใหญ่กลับไม่ใช่โยเกิร์ตแบบที่ร่างกายต้องการจริงๆโยเกิร์ตตามร้านสะดวกซื้อหรือซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนใหญ่เต็มไปด้วยน้ำตาล สารแต่งกลิ่น สี และวัตถุกันเสีย เพื่อให้รสชาติดีและเก็บได้นาน ถามว่ามันอร่อยไหม แน่นอนค่ะ ว่าอร่อย แต่สุขภาพดีไหม หมอต้องบอกว่าไม่เสมอไป เพราะเมื่อมีน้ำตาลมาก จุลินทรีย์ดีในโยเกิร์ตจะลดประสิทธิภาพลง แถมยังทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น โดยไม่รู้ตัว ต่างจากโยเกิร์ตแท้ที่หมักตามธรรมชาติ เช่น คีเฟอร์หรือโยเกิร์ตที่หมักเองในบ้านคีเฟอร์เป็นเครื่องดื่มหมักจากนมที่มีต้นกำเนิดจากแถบคอเคซัส มีจุลินทรีย์ที่หลากหลายกว่าโยเกิร์ตทั่วไปมาก ทั้งแบคทีเรียและยีสต์ที่ทำงานรวมกันอย่างสมดุล จึงช่วยปรับระบบลำไส้ให้แข็งแรง จริงๆ คนโบราณที่กินคีเฟอร์หรือโยเกิร์ตหมักเองมักจะมีสุขภาพดี ลำไส้ทำงานดี ไม่ค่อยมีปัญหาท้องอืด ท้องผูก หรือภูมิคุ้มกันอ่อนแอโยเกิร์ตแท้ แท้จะมีรสเปรี้ยวธรรมชาติไม่หวานไม่ข้นจนเกินไป และไม่จำเป็นต้องมีสีสันสวยงาม มันอาจดูเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยพลังของธรรมชาติรสเปรี้ยวที่แท้จริงมาจากการงานของจุลินทรีย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ นั่นคือ สิ่งที่ร่างกายเราต้องการจริงๆ เพราะร่างกายของเราโดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้นระบบการย่อยและการดูด ซึมสารอาหารจะช้าลง ถ้าเราเลือกโยเกิร์ตที่มีแต่ความหวานและสารเคมี เราก็จะยิ่งทำให้ลำไส้ทำงานหนักขึ้น โดยไม่รู้ตัว แล้วโยเกิร์ตควรกินอย่างไร ถึงจะได้ประโยชน์ที่สุด หมออยากให้ทุกคนจำไว้ง่ายๆค่ะ ว่า เวลาสำคัญไม่แพ้ชนิด ที่เราเลือกกินการกินโยเกิร์ตหลังอาหารประมาณหนึ่งชั่วโมงจะดีที่สุด เพราะเป็นช่วงที่กระเพาะอาหารเริ่มย่อย อาหารบางส่วนไปแล้ว กรดในกระเพาะไม่แรง เท่าตอนพินเสร็จใจ ไม่ไม่ทำให้จุลินทรีย์ในโยเกิร์ตมีโอกาสรอดสูงขึ้น และเดินทางต่อไปยังลำไส้ได้มากขึ้น อย่ากินโยเกิร์ตพร้อมอาหาร มันจานหรือของทอดนะคะ เพราะไขมันจะไปเคลือบกระเพาะทำให้จุลินทรีย์ไม่สามารถทำงานได้เต็มที่ และอีกข้อสำคัญคือ อย่าอุ่นโยเกิร์ตก่อนกิน หลายคนชอบกินของอุ่นๆ คิดว่าอุ่นโยเกิร์ตจะดีต่อท้อง แต่ความจริงคือความร้อนจะฆ่าจุลินทรีย์ดีในโยเกิร์ตหมดเลยค่ะ ถ้าอยากให้โยเกิร์ตมีอุณหภูมิพอ ดีควรแค่นำออกจากตู้เย็นก่อนกินสักครู่ก็เพียงพอแล้ว นอกจากนี้ยังมีอาหารหมักอื่นๆที่ช่วยเสริมระบบลำไส้ได้ดีเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นกิมจิผักดองปลาหมัก หรือแม้แต่น้ำปลาร้าแบบพื้นบ้านของเราเอง ก็มีจุลินทรีย์ดีอยู่มาก ถ้าเรากินสลับกันไปไม่พึ่งแต่โยเกิร์ตอย่างเดียว ระบบลำไส้จะได้รับจุลินทรีย์หลากหลายมากขึ้น และทำงานได้ดีขึ้นด้วย หมอมักจะบอกผู้สูงวัยเสมอ ว่า สุขภาพลำไส้เป็นเหมือนรากฐานของสุขภาพทั้งร่างกาย ถ้าลำไส้ดีทุกอย่างจะดีตาม ไม่ว่าจะเป็นระบบภูมิคุ้มกันผิวพรรณหรือแม้แต่สมองเพราะลำไส้คือสมองที่สองของเรามันผลิตฮอร์โมนแห่งความสุข เช่นเซโรโทนินที่ช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายและนอนหลับดีขึ้นอีกด้วย ลองสังเกตตัวเองนะคะ ถ้าวันไหนท้องอืดแน่นหรือขับถ่ายไม่ดี ร่างกายเราจะรู้สึกไม่สบายไปทั้งวัน นั่น เพราะลำไส้กำลังส่งสัญญาณขอความช่วยเหลืออยู่ การกินโยเกิร์ตหรืออาหารหมักอย่างถูกวิธี จะช่วยให้ระบบนี้กลับมาทำงานสมดุลได้อย่างนุ่มนวลและเป็นธรรมชาติ คนรุ่นก่อนของเรา ไม่จำเป็นต้องมีโยเกิร์ตในถ้วยพลาสติกสวยเฉยแต่พวกเขายังมีสุขภาพดี เพราะอาหารที่กินส่วนใหญ่ผ่านการหมักจากธรรมชาติ เช่น ผักดองน้ำปลาร้าหรือข้าวหมาก สิ่งเหล่านี้ล้วนมีจุลินทรีย์ดีที่ช่วยดูลำไส้โดยไม่ต้องโฆษณาเลยด้วยซ้ำดังนั้น ถ้าเราอยากให้ร่างกายแข็งแรงจากภายใน อย่าเพียงมองว่าโยเกิร์ตคือคำตอบเดียว แต่ให้มองว่าความหลากหลายของจุลินทรีย์จากธรรมชาติ ต่างหากที่ร่างกายเราต้องการจริงๆ การกินโยเกิร์ตที่แท้ควบคู่กับอาหารหมักอื่น และการพักผ่อนอย่างเพียงพอจะช่วยให้สุขภาพของเราแข็งแรงขึ้นได้อย่างยั่งยืน หมออยากให้ทุกคนลองเปิดใจกลับมาฟังเสียงของร่างกายตัวเองอีกครั้ง กินโยเกิร์ต ให้ถูกเวลาถูกชนิด และรู้ว่าทำไมเรากินมัน เพราะเมื่อเข้าใจกลไกของร่างกายอย่างแท้จริง เราจะไม่ต้องพึ่งโฆษณาใดๆเลย ร่างกายของเราจะค่อยฟื้นฟูตัวเองได้จากสิ่งธรรมดาที่อยู่รอบตัวนี่แหละค่ะ นี่คือความลับเล็กๆที่หมออยากบอกทุกคนว่า จริงๆแล้ว โยเกิร์ตแบบนี้แหละที่ร่างกายต้องการจริงๆ เมื่อฟังมาถึงตรงนี้ หมออยากให้ทุกคนลองหยุดคิดดูสักนิดว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา เรากินโยเกิร์ต เพราะเข้าใจ หรือแค่เพราะเชื่อ ว่ามันดีต่อสุขภาพกันแน่ หลายคนอาจเพิ่งรู้วันนี้ว่าโยเกิร์ตแบบที่เราซื้อกินทุกวัน ไม่ได้ให้ประโยชน์กับร่างกายเท่าที่คิดเลย แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะวันนี้คุณได้รู้แล้วว่า โยเกิร์ตแบบไหนที่ร่างกายต้องการจริงๆจำไว้นะ โยเกิร์ตที่ดีไม่จำเป็นต้องราคาแพง หรือมีบรรจุภัณฑ์สวยงามอะไรเลย สิ่งสำคัญคือความเป็นเป็นธรรมชาติ ของมันโยเกิร์ตที่ไม่มีน้ำตาล ไม่มีสารแต่งกลิ่น ไม่มีสีสังเคราะห์ แม้รสชาติจะไม่หวานชื่นลิ้นเหมือนแบบในโฆษณา แต่กลับให้พลังงานดีจากธรรมชาติแท้ และช่วยให้ลำไส้แข็งแรงจริง เพราะจุลินทรีย์ที่อยู่ในนั้น ยังมีชีวิตพร้อมจะทำงานกับร่างกายเรา เวลาหมอเห็นคนสูงวัยเลือกโยเกิร์ตในซูเปอร์มาร์เก็ต หมอมักอยากกระซิบเบา ว่า อย่าดูแค่ฉลากที่เขียนว่ามีจุลินทรีย์นะ ให้ดูส่วนผสมด้วย ถ้ามีน้ำตาลสูง หรือมีรสผลไม้สังเคราะห์มากกลางให้รู้ไว้เลย มันไม่ใช่โยเกิร์ตที่ร่างกายต้องการ ร่างกายของเราต้องการสิ่งที่เรียบง่ายและบริสุทธิ์ ไม่ต้องมีรสหวานล้นหรือกลิ่นหอมเกินจริง ถ้าคุณอยากเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงวันนี้ <laughs> ลองเลือกเลือกโยเกิร์ตรสธรรมชาติ หรือลองทำเองที่บ้านก็ได้ค่ะ อาจเริ่มจากสูตรง่ายๆแบบแง่ใช้นมสดและหัวเชื้อโยเกิร์ตเล็กน้อย หมักไว้ข้ามคืนในอุณหภูมิห้องตอนเช้า คุณจะได้โยเกิร์ตรสเตอร์รสเปรี้ยวอ่อนนานที่เต็มไปด้วยชีวิตร่างกาย จะขอบคุณคุณแน่นอน และอย่าลืมว่าโยเกิร์ตไม่ใช่อาหารวิเศษที่จะรักษาทุกอย่างได้ ในชั่วข้ามคืน มันคือเพื่อนคู่ทางของสุขภาพที่ดี ถ้าเรากินอย่างถูกเวลา ร่วมกับอาหารที่มีประโยชน์ และดูแลใจให้ทรงสุขภาพภาพของเราจะค่อยเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งยาหมอ อยากฝากไว้สำหรับคนวัยห้าสิบห้าปีขึ้นไปว่าสุขภาพดีไม่ได้อยู่ที่การหาของแพงหรือสูตรลับหายาก แต่อยู่ที่ความเข้าใจและความพอดี ในชีวิตประจำวันของเรา เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ อย่างการเลือกโยเกิร์ตที่ถูกต้อง กินในเวลาที่เหมาะสม พักผ่อนให้เพียงพอ และยิ้มให้ตัวเองทุกวัน แค่นั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ สุดท้ายนี้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสุขภาพแบบที่หมอเล่า อย่าลืมกดติดตามช่อง และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้นะคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ ที่หมอจะนำมาฝากอีกในตอนต่อไป เพราะสุขภาพดีนั้นเริ่มต้นจากความรู้และการลงมือทำ มารวมกันดูแลร่างกายให้แข็งแรง ไปจนถึงวัยเกษียณอย่างมีความสุขกันเถอะค่ะ นี่แหละ โยเกิร์ตแบบที่ร่างกายต้องการจริง